ครับเริ่มเลยครับดึงเลยครับตาครับโอ้ยดึงเข้าไปแล้วครับ ดูความชันนะครับดูดิครับ ดูครับ โอ้ยเชือกขาดครับเชือกขาดอีกแล้วครับ โอ้ยครับแป๊บนะครับ สวัสดีครับผมsawan rc นะครับวันนี้นะครับผมจะเอารถไถเดินตามนะครับลงทางลาดชันนี้นะครับเราจะไปขนฟางนะครับ ชายทะเลสาบนะครับ โอ้เดี๋ยวนะครับโอ้โห ลุ้นครับลุ้นครับ เอาแล้วครับ โอ้โห มันสูงนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ เอาแล้วครับลงมาได้หนึ่งคันแล้วครับ เอาแล้วผ่านไปแล้วดูครับดูคันที่ส้มครับ ดูครับ ในตอนขึ้นนะครับจะรู้ว่าจะขึ้นยังไงนะครับโอ้โห โอ้โหครับจบเลยครับ เดี๋ยวเรามาทำการกู้ขึ้นก่อนนะครับเราเมื่อกี้เราไปช่วยยกมาแล้วนะครับเอาค่อยๆลงมาครับ ปล่อยไหลครับปล่อยไหลครับปล่อยไหล เอาแล้วครับเอา ถอยหลังก่อนทีครับ นี่ครับมาแล้วครับเอาแล้วครับเรามาถึงทางตรงวิบากแล้วนะครับ คันเขียวไปแล้วครับคันแรกครับ ไปแล้วอ๋อแล้วครับ อ๋อค่อยๆลงครับคันส้มมาแล้วครับ ไปแล้ว ตรงนี้ก็ทางลาดชันนะครับ โอ้โห มาแล้วครับคันเขียวลงมาคันแรกครับ ติดครับติดครับ อ๋อมาได้แล้วครับมาได้แล้ว อ๋อแล้วครับต่อไปคันสีส้มนะครับ เรามาดูกันครับว่าจะมาได้ไหมครับ มาแล้วครับคันสีส้มมาแล้วครับสไลด์ครับ โอ้คันสีส้มมาได้ครับ นี่ครับไปแล้ว ไปแล้วครับ ตามกันไปครับ ไปแล้วครับ เอาแล้วครับมากันแล้วครับ เราวิ่งเลียบชายคลองมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขนฟางนะครับที่เราเตรียมไว้ชายคลองนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับกองฟางนี้นะครับ เอาละครับถึงแล้วครับ เตรียมขนฟางขึ้นรถแป๊บนะครับเอาละครับไปกันครับ นะครับ ออกเดินทางกันแล้วนะครับ แล้ว เอาละครับ วิ่งมาแล้วครับ ทางกันดารมากนะครับ เป็นมุมมองใหม่นะครับ เราไม่เคยมาขนฟางแถวนี้เลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดูทางไปดิครับ โอ้ ลำบากจริงๆ ครับ เอาละ ไปได้ครึ่งทางนะครับ แต่ตอนที่เราลงมานะมีเนินนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะลงได้เปล่านะครับ นี่นะครับ เราต้องขึ้นเนินนี้นะครับ โอ้ย กำลังครับ ใช้กำลังครับ ขึ้นไปแล้วครับ ดัน ต้องดันครับ ต้องดันโลกันเลยครับงานนี้ เอาละ ขึ้นไปแล้วหนึ่งคันนะครับ เอาละครับ ผ่านไปได้อีกคันนึงนะครับ ไปแล้วครับ เราต้องเอารถเกี่ยวมาดึงรถไถเดินตามข้างล่างนี้นะครับ เพราะว่าขึ้นไม่ได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมทำการถอยรถเกี่ยว เอาเชือกเกี่ยวแป๊บครับ เอาเกี่ยวครับ เอาละครับ ถอยเกี่ยวมาใกล้ๆครับ เอาละครับ เดี๋ยวทำการเกี่ยวเชือกแป๊บนะครับ เกี่ยวข้างหน้าแล้วนะครับ เอาละครับ เกี่ยวเอาเชือกแป๊บนะครับ เอาละครับ เกี่ยวก่อนครับแป๊บนะครับ โอ้โห ไม่ได้สตาร์ทนานครับ รถเกี่ยวครับ จะเกี่ยวตรงไหนได้ครับ อ๋อ ใต้ท้องนะครับ เกี่ยวใต้ท้องก่อน เอาละครับ เดี๋ยวทำการดึงนะครับ สตาร์ทรถไถนาเดินตามแป๊บนะครับ เอาละครับ สตาร์ทแป๊บนะครับ เอาละครับ เตรียมตัวขึ้นตามนะครับ รถเกี่ยวดึงครับ เริ่มครับ ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ ดูครับ โอ้โห ชันมากนะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ แป๊บนะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ ติดนะครับ ถอยหลังมาก่อนครับ รถเกี่ยวครับ โอ้โห ติดหินตรงนี้ครับ โอ้โห ติดหินนะครับ ถอยหลังหน่อยครับ โอ้โห หินตรงนี้ครับ ออกก่อนครับ ดึงครับ ดึงขึ้นที่ชันๆ เข้าไปเลยครับ ดูครับ โอ้โห ดึงขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้ เชือกขาดครับ เดี๋ยวเราเริ่มใหม่ครับ ผูกเชือกรอบที่สองนะครับ เมื่อกี้เชือกขาดนะครับ เอาละครับ เริ่มเลยครับ ดึงครับ โอ้ย ดูครับ ดูครับ ดึงขึ้นมาแล้วครับ ดูความชันนะครับ โอ้ย รถเกี่ยวลากขึ้นมาเลยครับ มาแล้วครับ คันแรกครับ ดูครับ อ๋อคันแรกขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ คันเมื่อกี้ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือคันสีส้มนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราทำการดึง เอาละครับ เริ่มเลยครับ ดึงนะครับ สตาร์ทครับโอ้ยดึงเข้าไปแล้วครับ ดูความชันนะครับ ดูสิครับ ดูครับ โอ้ยเชือกขาดครับเชือกขาดอีกแล้วครับ โอ้ยครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ เดี๋ยวทำการต่อเชือกใหม่นะครับ ที่สองนะครับ เอาละครับ เริ่มครับ ดึงครับ โอ้ยรถเกี่ยวดึงขึ้นไปแล้วครับ ตอนนี้เชือกก็ไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ ตามไปดูกัน โอ้ย ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห ขึ้นมาแล้ว เอาแล้วครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ เอาแล้วครับ เราใช้รถเกี่ยวนะครับ ดึงขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาฟางเข้าหมู่บ้านกันต่อไปนะครับ นี่ครับทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ มันลึกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ